คนเก่งของเราค่ะน้องต๋อง อยู่ข้างล่างจนมาถึงตอนนี้ค่ะน่าจะเกือบ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงละ แกเหนื่อยมาก
เนี่ยกองไว้เนี่ยกองไว้หน้ารถผมน่ะ เดี๋ยวไม่รู้ของใครเป็นของใครบ้าง
เพราะว่าไอ้นี่กันผมไม่รับ แล้วอย่างหนึ่งอะไรรับเพราะว่ามัน ไม่เล็กละมันเล็กแล้วผมยอมกินแล้วคือปลาไหล
กดตัวนี้เลยก็ได้ครับเนี่ยตัวต้น
แล้วเรา
โอ้ยเราจะลงได้ไหมเนี่ย ไข่เจ๊เก่าก็ว่าเดี๋ยวนะ ไม่ เดี๋ยว มาได้มันไหล มันไหลมาไปละ
ไปนี่ก็ได้นะ
หมาอยู่นั่นแหละเสี่ยวสลิงนะ
ไปย้ายอยู่ เรามาของ โอเคประมาณนั้น
เก็บหน่อย
นิดหน่อย
เต็
เดี๋ยวปล่อยก่อนปล่อย ตรงมาได้อ่ะ ตรงอย่างไรไอ้
ปล่อย
ปล่อย
ปล่อยพอ
ของออกตัวไป
เดี๋ยวไม่ต้องปักมันไม่ออก ดึงกัน
เก็บเข้านิดนึง ปล่อยออก เอาดึง
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้
เข้าเลย
พี่อูปุนอูไอ้
น้อย
เอาเก่งตึงช่วย
เก่งมา
มันจะติดหัวหันก่อนอ่ะดูอะ ติดหัวหันก่อนว่าเป็นยังเนาะมาอยู่เนาะ
ก็เป็นนะต้องปล่อยนะ ให้มันเบียดต้นไม้ขึ้นมานะไม่บอก
มือตึงนี้ไปก่อนไปเลย
อะไร
ได้
เดี๋ยวไปหินไปหน่อย เดี๋ยวไปหินไปอยู่หน่อย
ถอยไปได้ไหม
เอกเหรอขอเอกที่ไหนเอกโคตรเหรอ เอกโคตรเหรอ
เอางี้ไหม ลง
เอกเอาโค้งมา
ผมว่าเปลี่ยนตรงนี้ครับ เอาไอ้เนี่ยมาตั้งแทนเลย
เดี๋ยวสองคันที่ดึงนะรถเก่งออกได้แล้ว
เพราะว่า รถไป
เอกมันไม่ได้เอาเชือกออกเตื้อ ลืมกันนะกันอะ <laughs> ลอยกันอยู่
นั่นนะครับ
มันเริ่มล้าแล้วเนาะ6 ชั่วโมงแล้วมัน
แม่
ตั้งแต่ก่อนเที่ยง เนี่ย เนาะเรามาถึงนี่
นี่มัน5 โมงกว่าแล้วว่า
ตอนนี้5 โมง 6 โมง มาถึงนี่ยังเที่ยงแต่ก่อนจะลงอ่ะตีว่าลงเที่ยงอ่ะ พี่ก็ไม่ได้พอในกาศ ตอนแรก
แต่นี่มันลากยาว
เป๊ะเบาเบาตั้งหน้า เออสู้เขาบ่พอ กูเสียว ก็จะแล้วแล้วพอหน้าให้กันเด้
มาอยู่ตรงนี้ก่อน
รถเก่งมาตึกไว้อยู่
เดี๋ยว เอาสองคันนี้ดึงก่อน
ดึง พอละค่ะพอละ มันประคองไปยัง ระวังข้างรถกันตัว เราไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ ตอนนี้ ตื้นตันใจละ มันใกล้แล้วค่ะ ใกล้ที่จะสำเร็จแล้วค่ะ
เอ๊ะไอ้มิซูนะอยากจะวินไหม เอ๊ะถอยไปนู่นเลย
เดี๋ยวนะพ่อเนี่ยมาเลย มาเลย ว่ามาแล้วเรา
ได้เลย ส่งแล้วส่งแล้ว พี่ปลดเลยเลย ไป เลย ไอ้วินไปด้วยไอ้วินไปด้วยไอ้ไปแล้วบอกไอ้วินไป
มาแล้วมาไป
ไป อ๋อตั้งหลังครับแล้ว
พอหลังหรือต้อย
ซ้าย ไป ไปไปไป
ไม่แต่งหน้า
เอารถเอาสูงมานิด ได้แล้ว พี่เอ๋ตึงไว้พี่เอ๋ตึงไว้ ไอ้สูอยู่ตรงนั้นหันหน้ามาตรง
เออมา มีละขึ้นละค่ะขึ้นละ ต่อเฮ้ยหันหน้ามาหน่อยสิ พี่นับถือจริงๆเรา เอาต้องขยับหน้ารถมาก่อน ย้ายสแน็คบอก
ขยับรถมาหน่อย
ย้ายทุกอย่างขยับรถก่อน
ถอยแล้วเดินหน้ามา
ตั้งลำดีๆก่อน คุณเอตึงเฉยๆ
เอาขึ้นมาไหล เดี๋ยวมันต้องขยับละ ไม่ได้เอาไป
ถอยอ้วนไปให้ถูกลาย
อันนี้เดี๋ยวช่วยเก็บสลิงออกมาไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวจะลากรถแล้วก็ใส่ เขาก็จะมาที่ถนน เดี๋ยวไปลากรถไว้
อ้วนล็อกก่อนล็อกก่อน
อะไรเหรอ โอพัดเหรอ ล็อกนี่หว่า
ถอยหลังไปหน่อยนึง ถอยหลังไปหน่อยนึง
จะไปสวาบตากล้องนักนะ
เดี๋ยวล็อกก่อนล็อกก่อน แปลกน้อยเดียวนะ
แม่เอามือสอดเข้าไปช่องน้อยๆน่ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยตัวได้ละ
ทำไมแบบนี้มันมุดอยู่
เอ๊ะถึงแล้ว
เอาเดี๋ยว เอาได้เลย เอามาดึงเลย
พร้อมแล้วดึงทั้งสองคัน1 2 3
เอาไอ้ตัวได้แล้วเอามาหลังเลย
เดี๋ยวใครๆอย่า ตัวเฉย
เอกไม่อยู่นี่หว่า ผมไปโซ่ไปแกะเลยตะกี้นี้
ๆเฮ้อใครเป็นคนกดปุ้นนั่นอีปี้กับกันว่าตัวเฉย
ลานหัว
ๆพี่กับกันไม่บอกตัวเฉยๆอันนั้นคนจับรีโมทอยู่นี่
มันแบบมาอยู่นี่ว่าเบรกเนี่ยบอกแล้วไงว่าเบรกมาอยู่ มันมาอยู่เฮ้ย
ไม่มันมาอยู่ไอ้เบรกไว้ มันจะไหลอ่ะมันมาอยู่กันแน่เดี๋ยวนะค่อยๆไป คุณเอ๋แม่เดี๋ยว
ได้แล้วไอ้ที่อย่างเดียว พอแล้วพอแล้ว มันอยู่นั่นมันไหลไปมันได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวนะมันบ่ไหวนะเร็วเร็วเร็ว
ไปตรงไปเลย ไอ้นี่
แค่นี้
ไอ้นี่น่ะ
เดี๋ยวไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนมันบอกเขาอยู่อันเนี้ย ระวังตัวระวังตัว
มันมีล้อถ้าล้อมันดีน่ากลัวอ่ะ ไปมาได้ เฮ้ยแม่มาแล้วโคตรเอา แม่มาแล้วโคตรเอา
เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า โอ้แล้วนะ
อ่ะ มา ถ้าเป๊ะเป๊ะถ้ามาได้ก็เอาคุณเอตึงแล้วเอาตัวบอ เอา เป๊ะให้คุณเอถอยยาวเลย
เดี๋ยว
เอาวินแบบหน่อยอ่ะ
เอา
ไม่
เก่งมาเอาเก่งมาคุณเส้นกลางมาเลย
เอาไปอ่ะ
เก่งมันถอยได้สบายไหม
เอาเป็นอย่างไรอันนี้จึงไว้
จึงไว้นี่จึงไว้อันนั้นไปยัง
อยู่ไกลได้แล้ว
อันนี้เปิ้ลมันมาใจตั้งเจ้าเนี่ย
มาแล้ว
เปิ้ลมันมาอยู่
มันอยู่กับปุ๊บ
เออนะเอา เดี๋ยวให้นะ
เอา
ว้าวว้าวสลิงระวัง
ไอ้นี่มันอยู่กับบ้านมันไม่ ถอยไปได้นะเดี๋ยวเอง ถอยมานี้หน่อยเอา ถอยตรงไป
คุณเอ๋อยู่นิ่งๆก่อน ไม่เป็นไรคุณเอ๋คุณเอ๋คุณเอ๋ต้องนิ่งๆคุณเอ๋ก่อน คุณเอ๋ไม่ต้องทำอะไร
โอเคเดินมาเลย
เข้าไปใกล้ๆลากเลยก็ได้นะ
จับสองกันเลย
ลากไปเลย
ถอยถอยถอย
ระวังตั้งหลังระวังตั้งหลัง เอาตึงก่อนเก่งถอยแล้วตึงก่อนถอยไป
เก่งเก่งดึงมาเลย
ถอยไปฮะ
คุณเอ๋มาตัวนี้เดี๋ยวถอยถอย
ถอย
เบาแล้วเบาแล้วเบาเบารถ
เก่งขายบินเก่งขายบินให้มันต้นรถ ขายไปขายไป
ฉันว่าเอาเธอตะเกียเออพอ
เลี้ยวไปเลี้ยวไปมันบรรลุแล้ว
อย่างนั้นเลยครับนิ่งไว้
เอาไป
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้อย่างนี้ออกหน้าไปก่อน
ไปไป
ไปไปเออได้ครับ
ไปเลย
แล้วใจวินเอา
เฮ้ยมาเอาเว้น
มาแหมมาแหมมาแหมสลิงมันฟูไปแหม
สองการนี้เป็น
สลิงมันฟู
ตายนี่หรอพี่
มาต้องโกด
บอตึงไว้ก่อน ตึงไว้ก่อน โอ๊ย
โอเคฮะ
ลุ้นจนกล้องมาได้พอกล้อง <laughs> ตายมีที่ถูกเขาอ่ะอย่ามาลุงลางตอนจบเนี่ย
ไป
มันจะเบียดก็ไม้สีทะเลาะ
โอ้ไปยังสีเดี๋ยวไปทำใหม่
โอ้ เดี๋ยวพอดีๆก่อนเดี๋ยวมันจะเบียดแล้วค่ะ
ยังขึ้นมาตามมาแล้วไปไป ขอบคุณเอ๋เดี๋ยวเอาสลิง
ไม่เป็นไร
โคตรเลย
คุณเอ๋ออกเถอะ
พอละแป๊บหนึ่ง
เอ๋เดินหน้า เอาละ เอ๋เดินหน้าไป
ระวังสลิงจังหลัง
หนึ่งไป
เก่งเดิมเก่งเดิม
หนึ่งไปเก่งหนึ่งไป เดี๋ยวฮะเก็บไว้ข้างคุณเหีย ข้างคุณเหียนี้ กัน
มาได้ละ จะได้ก็ตึงเอาไปมาได้เจ้า
ก็ได้เครื่องสีไหนสีไหนไว้ไหน
บอกเก่งเนาะ บอกเก่งเนาะ โอ้กลับบกกลับเบรกเอาขึ้นหลังรถไปเลย
ตกอันนี้ไปดูได้ไหมครับ น้ำแตกแล้วรถ
เอออย่างน้ำอย่างละ อุ้ย
น้ำดันได้
สุดยอดสุดยอด
เก็บ
สุดยอดเก็บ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 
เชือกมันเป็นน้ำแกก็โง่เลยได้
เรียบร้อยค่ะตอนนี้กี่โมงเนี่ย
เชือกมันเป็นน้ำ เชือกมันเป็นน้ำ
น้ำแตก
9
อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับเดี๋ยวฟังก่อนนะครับขอรถออกหมดเลยแล้วเดี๋ยวลากยาวไปเลย
เป็นยังกินได้อยู่กว้างอยู่กว้างอยู่
เลยแล้วเดี๋ยวลากยาวไปเลยเดี๋ยวเด็กลากยาวไปเลย
รถถอยรถถอย
เก็บ
รถถอยครับรถถอย
เก็บ ตาม
เด็ก
อีก
กี่โมงแล้วตอนเนี้ย
6 โมงสิ
6 โมง เที่ยง
อ้าวพร้อมนะครับเดี๋ยวใกล้หน่อย
เอาห่างๆหน่อยครับ ห่างรถครับห่างรถครับ
6 ชั่วโมงค่ะในการกู้รถคันนี้ โดยประมาณ โอ้สาหัสจริงๆเลยค่ะ บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย แต่เราก็ทำกันได้ค่ะช่วยกันทุกคน ทุกคัน ทั้งทหาร
ขับรถ
ทั้งชาวบ้านด้วยแล้วก็ทีม offroad ที่น่ารักของเราที่มาด้วยกันค่ะ คนที่เหนื่อยที่สุดน้องต๋องนั่นแหละค่ะ แกครึ่งทางแกจะเป็นลมอยู่ละ พี่อ้วน มาโดยความไม่ได้ตั้งใจเพราะพี่อ้วนอยู่ที่นี่ ถ้าไม่ได้พี่อ้วนงานนี้เราก็แย่ เพราะมันต้องมีคนประสานกัน สองท่อน โอ้
ยกหน่อยยกหน่อย
เอาวินดีจ้า ล้อมันมีอ่ะ ระวังรถมาด้วยเบาเบาเป้ รถต้องปูนมาได้เก็บรถไก่อ่ะ ปูนเก็บรถไก่ๆหน่อย
บอกว่ารถออกไม่ได้
เดินหน้าย้ายเชือกเดินหน้าหน่อยย้ายไป เอาไปให้ออกไปนู่นเลย ย้ายไป มา
แต่คนแค่บาดเจ็บนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นแบบสาหัส แต่ก็บาดเจ็บอยู่โรงพยาบาลอะไรกันประมาณนี้อยู่ค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือเอารถน่าจะจอดอยู่ประมาณตรงเนี้ยพักรถ แล้วทีนี้ รถไหล มันหลุด ข้างหลังรถมันมีต่างควายประมาณนี้ด้วยค่ะ แล้วมีเด็ก มีผู้หญิงในรถ3 คน โชคดีที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต ทุกคนก็ปลอดภัย
เอาแค่นี้พอเนาะ ได้ แค่นี้ก็แยกชิ้นส่วนได้ละเนาะ